สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับปุ๊กช่อง Pookky In Deutschland นะคะ วันนี้ปุ๊กก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำแหนมอีสานไร้หนังสูตรทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะแหนมอีสานไร้หนังสูตรทอดว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีหมูบดนะคะหมูบดหนึ่งกิโลค่ะ กระเทียมสับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยหนึ่งร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือสองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะปุ๊กก็จะเอากระเทียมใส่ก่อนนะคะ กระเทียม ใส่ไปหนึ่งครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เกลือค่ะ ใส่ไปก่อนสองช้อนโต๊ะนะคะข้าวสวยใส่ไปหมดเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็นำทุกอย่างคั้นรวมกันเลยค่ะ นำมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะปุ๊กก็เอากระเทียมส่วนที่เหลือใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คั้นนวดนะคะ นวดให้เหนียวเลยนะคะ นวดให้มันเข้าเนื้อกันเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะเพื่อนๆ มีแค่เกลือกระเทียมสับ แล้วก็ข้าวสวย น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ที่สำคัญเราต้องนวดให้ได้นะคะ นวดให้เหนียว ให้เข้าเนื้อ สูตรทำเอง ไม่ได้ใส่สีนะคะ สีเขาจะออกซีดหน่อยนะ ถ้าที่เราซื้อเขา เขาก็จะผสมสีเนาะ แล้วก็ที่เขาย่างขายอะค่ะ ย่างหรือทอดอะค่ะ ทำไมปุ๊กไม่ใส่หนัง เพราะว่าเวลาถ้าเราใส่หนังแล้ว เราเอามาทอดหนังมันจะเละแยะๆนะคะ แต่ถ้าทำแหนมสูตรทอดหรือสูตรย่างเขาจะไม่ใช้หนังกันนะคะ เขาจะไม่ใส่ เขาจะใส่หมูติดมัน หมูบดติดมัน แบบนี้ค่ะ หรือบางที่เขาอาจจะซื้อมันหมูมาผสมนะคะ แต่ที่เยอรมันหาซื้อยาก ก็จะใช้หมูบดตามห้าง เขาก็จะมีมันผสมอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ หมูที่คั้นไว้เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ตอนนี้หมูก็คั้นได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวปุ๊กจะเอาพักในตู้เย็นนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากหนึ่งชั่วโมงนั้น เดี๋ยวเรามาแพ็คใส่ถุงกันนะคะ หมูที่คั้นไว้ปุ๊กพักในตู้เย็นครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนการต่อ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ แพ็คลงถุงนะคะอืมเหนียวมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เหนียวดีจังเลยแพ็คลงถุงแล้วก็จะรีดนะคะ ให้เขามามุมถุงนะคะ รีดให้เขาอยู่มุมถุงให้เขาเข้ามุมถุงด้วยค่ะ แล้วเราก็ดันหมูมาเลยค่ะ ดัน ดันมาเลยนะคะ ดันอย่างเงี้ยนะคะ ดันให้มันลมไล่ลมออกไปให้หมดนะคะ ใช้ตะเกียบนะคะ ช่วย เนี่ยค่ะ ใช้ตะเกียบ นี่ค่ะ ปุ๊กก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๊กจะเอาแหนมเรียง เรียงใส่ถุงนะคะ แล้วก็เอายางรัดปากถุงทีหนึ่ง เพื่อให้อากาศ ไม่เข้าในถุงนะคะ แล้วก็ใส่กระปุก ใส่กระปุกเพื่อที่จะให้อากาศไม่เข้าเนาะสองชั้น ใส่ถุงแล้วก็ใส่กระปุก เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณสามวันนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทอดกินได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ปุ๊กด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆ ได้ชมกันอีกนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ